สถานีแรกที่เราลง แล้วเพื่อนใส่โปโลมาแบบ แต่เดียวกันอะ เอา สาธิต <laughs> นอนแบบ
สวัสดีค่ะ
โอ้แล้วดูหน้ากูดี
ยินต้องเลิมเนี่ย
วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนคะ
เอา
คอลา เจ้าไหนมันก็เป็นลูกกันแบบนี้
ตอนนี้
ไม่เป๊ะ ไม่เป๊ะ
เสียงเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงคนนะคะทุกคน มันเป็นเสียงนกเสียงกาที่อยู่โคราชนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนมาสาว
มันก็เลย
อะไรนะบ
เสียงแบบนี้
บแต่งมือนี่
บ่แต่งบ่ซบมือนี้เมื่อก็ซบคือเก่า
เออ
ว่ามีอย่างมันการันตีเลยแต่ว่าห้าสิบว่าซบ
ว่าห้าสิบเป็นส
หนีไปแล้ว
กี่โมงแล้วว่าตอนเนี้ย
ป้ายาย
ไปไหน
ไปขี่กูกับปวด
ปวดเหรอ
มึงเขาก็มาค่ายเหมือนกันแต่เมื่อกี้กูเห็นคนเดิน
จริงเหรอ
อุ้ยมึงปิดเด้อกูแต่งหน้าอยู่อายคน
อ๋อไม่ใช่นี่ไงเพื่อนเรา
เก็บของก่อนจูนมายังเดี๋ยวรอปัดปัดปัดอันนั้นกับจูนก่อน
พิมพ์มึงเอาที่บัตรออนมาปะ
แต่งก่อนแล้วค่อยไป
เออเอามาของ
น่ารักจังเล่นดูดิ
เออ แบบซองนะ
ที่ทาตาไอ้ไอ้เนี่ยมีไอ้อันเนี้ย
เออ ถูกแล้ว
อันนี้จึ้งอยู่เห็นเขารีวิว
เขียนแคทใช้ยังไม่ซื้อตอนนั้นซื้อผิดที่เห็นไหมที่มันเป็นใส่ผมอ่ะ
เออฉันหนูอยู่
ซื้อผิด
เหมือนฉันไปสืบแบบเย็บไล่ผมหนึ่ง
อ่านแกให้นะ
ใส่กูอีก แต่เลินแต่เลินพี่น้อง อุ้ยมึงขนตา
เอายังถ่ายอยู่เหรอ
ใช่เขาเรียกอะไรวะ เออ ไม่ใช่ ไอ้กล่องน้อย กล่องข้อน้อยข้อแม่อะ
โอ้ยผู้บอทักมาโอ้
เบิ่งอยู่บ่สิให้เบิ่ง
เบอร์ หมุนเลย
หมุนไม่ได้ค่ะ
รีบเหรอ
แมนรีบอันกล่องของหอยค่ะแม่
เอาไม่ใช่ลิปอันนี้จริงเหรอ
ไม่ใช่ค่ะมันก็เรียกไปนั้นแหละ
กล่องมันเล็กเหรอ
อุ้ยมึงกูเจ็บตรงนี้อ่ะเป็นอะไร
ลุกช่วงเหรอ
มึงเนี่ยแบบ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 นี้มันจึ้งเนี่ยมันเป็นสีแบบ
อ๋อสีอันนี้
สีตุ่นตุ่น
อ๋อช่วงป้ายยากันอ่ะ
มันสวย ใช่ แนนมาเดอร์ บ
แนนเซฮายหน่อย
บไผคือแนนดอก
ชาร์จแบตไหม
คือเอียงก่อน ลงไปห้องน้ำบาดเดียว
เออแป๊บเดียวนึง
สวยเลยมึง
เดินออกมาเอา เอาขยับปักไม่ได้ จูนเอามาแม่โทรศัพท์ เอามาแม่เงินข่อย
ว้ายมึงก็สิช่วงทุกอย่างซื้อแนวหลายหามึงเอาไปแต่ละอย่าง
ไม่ยัง ว่าแต่ขึ้นมาท่วงหลวน อย่างไร
ช่วยบิวแน่
ฮะ
บิว
ไม่แน่
อิหยัง
มันเห็นอย่างแล้ว มันทาเกียมเหรอ
เอาอันนั้นดีเนี่ยเนี่ยอัน
อ่ะยายพูสองพันเจ็ด
เออบ่เป็นอย่าง
กดมาเหรอ
ฮะ
สองพันเจ็ด
คือสิบสองสองพันเจ็ด
รวมของเราด้วย รวมของเราด้วยไง
ไม่ทอน
เอามึงต้องจ่ายเงินสดอย่างเดียวเหรอ
ถามอิน
เหรออี
อืม
ก็จ่ายเงินโอนปะล่ะ
คุณก็ไม่รู้
เออ
ต้องถาม
เอาเงินสดไว้ไหมจะได้รวมรวมกันจ่ายเลย
เอากูบ่มี
ก็ไปโกนไป
โอ้ยหนักก็น่าจะโอนได้อยู่ดอก
เออ
เออสู้ก็ได้
เออ
อันนี้เงินจูน เออสองพัน
หนึ่งร้อย
สองพันเอ็ดนี่เงินเราแล้วเราก็ต้องจ่ายจูน ค่ามาคาร่า อืม
มาจ่ายมือนี้
เว้ยจูนจะทอน
มือไหนก็จ่ายคือเก่า
ยายอันนั้นนี่อัน
พันสาม
อันปัดแก้มนะ มันคือมัน
หกร้อยคูณสามเท่าไหร่ สิบแปดพันแปด
พันแปด
สามสิบแปด
มึงอย่ามาถามคณิตศาสตร์นำกูเด้อกูตอบบ่ได้
โอ้ยพี่น้องมือนี้ก็สิมาปัดแก้มเด้อ อันเนี้ยปัดแก้มอยู่ในบัตรอ่อน
บาทเบ่งลอย
เสร็จแล้วทุกคน
โอ้โห
แต่ง อะไร
finish look วันนี้
ไม่มีสิบบาท
สามสี่ห้า
finish look วันนี้คือเสร็จแล้ว
ติดไว้ก่อน
ฮะ
อุ้ยมึงสวยไหนเอาไหม
อะไร
ไม่ใช่กูดูหน้ามึงค่ะ
กด กดตังค์แล้วนะ
เออมึงเลิศ
อะไร ยี่สิบบาทกินไว้ก่อน
เอายาย
ของบิวอ่ะกดแล้วแป๊บนึงจูนเอาไว้ก่อน
อ๋อนี่
ของแนนกับจ๋าเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยแฟร์แฟร์
เออ แฟร์แนนเหมอรี่ครบ
มาคารา
จูนครบ
เอาเหลือกูบอก
อ่ะมึงไม่คนโค
เหลือแปม
เดี๋ยวกูแม่แม่นั่งจะจ่าย
อันนี้จูน
บางคนโสดจัง
จูนมันมีอันมันมันมีเขาเรียกอะไรมันมีเอ่อธนาคารอะไร
เอาเรา
ออมสิน
โอ้ย
ใช่แล้วก็
ผู้ใดมีลิปสีชมพู
ธนาคารกสิกรไทยอยู่สีเขียวแดงใช่ไหม
ยายมีลิปสีชมพูไหม
สีเขียว
เขียวแดง
มีลิปเปลี่ยนสี
เขียวซื่อๆ
นี่
กสิกรมานะ
มันเป็นลิปมันอะ
กสิกรด้วยกัน
ไผ
นี่ปากที่ใส่อยู่
ไผ
ออมสินกรุงไทยกสิกรเรียงกัน
ปากเจ้าสวยเนาะ
แต่มันแห้งอ่ะ ไม่ได้เอาลิปอันนั้นมามันอยู่ใต้โต๊ะลืม
รู้สึกว่าหิวข้าวอ่ะ
นี่เดฉันนี่มีลิปมัน พี่เสร็จแล้วมึงจะเอไหม พี่เหนื่อยป้าแฟนเป็นคนเหรอ
นี่เลย ไป
ถ้าลิปเหรอ
ไหวแล้วนะ
อ่ะ ก็เป็นคนนี่แหละแต่เป็นคนแบบบวกๆไง
พันสองเฮ้ยพันแปดนี้คือถึงแล้ว หมายไปไหน อ้าว
ข้อมูลส่วนนี้เนี่ยมันสะท้อนอะไร สะท้อนว่าเรามีความวิริยะอุตสาหะ มีความใส่ใจสนใจในเรื่องพวกนี้
นี้เนี่ยปวดออกมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตรงที่อยู่ใกล้ช่องคลอดเนี่ย เราจะใช้ตะหลิว ออกข้างนอก จะลดลงได้ ก็เสร็จ เวลาใช้อันนี้เสร็จแล้วอุปกรณ์ที่ใช้ประคองไว้ เพื่อไม่ให้แผลมันทำไม มันฉีก เราต้อง save ไว้เขาเรียกว่า save ฝีเย็บ แล้วก็หัวน้องจะเริ่มออกมาแล้ว เราจะใช้มืออีกข้างหนึ่ง control หัวน้องแบบนี้ หนูต้องจำท่านี้เอาไว้ครับจำท่านี้เอาไว้ อ่า เรามาเชียร์เบรกท้องน้องกัน เบรกยังไงนะอืดอย่างนี้เนาะอืดยาวๆนะอืดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ อ่า ถ้าเกิดแม่เขาเตรียมท้องที่แบบท้องแบบปวดที่จะคลอดแล้วเนี่ย ก็ถามว่าปวดหรือยังคะพร้อมเบรกหรือยังคะพร้อมแล้วนะคะเตรียมตัวนะคะอ่าเบรกพร้อมกันนะคุณแม่สามสี่ ครับอ่าพักหายใจแป๊บนึงค่ะเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวอ่าสามสี่ อ่า ทิ้งไปเลยนะผ้านะ เพราะว่าเรา save แล้วตรงนี้เลือดก็มันจะเลือด แล้วนะ อันนี้ก็หมุนหัวน้องจับหัวแบบนี้นะ นะต้องหมุนขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็เช็ดตาวิธีการเช็ดสังเกตนะ จับหัวอย่างนี้นะ เช็ดจากหัวไปหางตาทีเดียวไม่แบบนี้นะ ทีเดียวนะ ดูดสิ่งที่อยู่ในปากน้องก่อน น้องเกิดน้องอยู่ในน้ำคร่ำใช่ไหม อ่า เขาต้องเปลี่ยนมาหายใจทางข้างนอก แล้วก็เสร็จแล้วก็มาอยู่ที่ ในในอะไร เออ วิธีใช้เนาะบีบ บีบแบบนี้ก็ได้ บีบแบบนี้ก็ได้แต่ขอให้บีบเอาลมออกก่อน เข้าใจเนาะอ่า อันนี้เสร็จปุ๊บพลิกน้องกลับมาทางไหนกลับทางนั้น นะ อ่าแล้วก็ไม่ต้องบอกคุณแม่เบ่งแล้วเราก็จะคลอดมือหมุนนี้นะ ปึ๊บเห็นซอกแรกแล้วยังเห็นยัง เห็นแล้วยกขึ้นจับคอลูกไปที่หลัง จับมาที่ขา คุณแม่คุณน้องได้เป็นเพศอะไรคะ หญิงค่ะก็ต้องคุณแม่ รีบคลุมตัว เนาะไม่งั้นน้องก็จะหนาว โอเคไหมเอาแค่ part นี้พอ นะโอเคเราไปห้องโน้นไปเลย
ลุกเลยลุกเลยเร็ว
ปล่อยผมดีไหมปล่อยไหมปล่อย
เดี๋ยวจะค่ำ ฝนตกค่ะ
กิจกรรมเสร็จแล้ว หัวก็จะฟูฟู แปม
สวัสดีค่ะตอนนี้ก็จะเป็นสาวยโสธรเป็นที่เรียบร้อย
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่
สาวยโสธร
จะกลับไปเป็นสาวยโสธรตอนนี้เป็นสาว
ได้กระเป๋าดินสอเยอะมาก เอาแปม เอาเพื่อนมาด้วยทำไมอ่ะ เอาบิว บิวเพื่อนเดินตามมา
เออเจ็บอุ้ยวงแบบหมู่ฟัง
มันไปเปิดเพลงได้ไหมอ่ะ อ๋อไม่มีไอ้เนี่ย
ต้องเอาเครื่องใครมาเปิดเอา
ไอโฟนหมด
ฮะ โอ้ยอ๋อ เป็นอย่างผู้ภาคกันใส่เครื่องโบราณ
บลูทูธไง
บลูทูธเชื่อมไม่ ไม่ได้ ลอง
ไม่มีไป ไปใช้กับไปสิ
จะถ่ายป้ายนี่นะจะรอให้
นี่ไงอันนี้ได้ไหม
จะรอให้
ในตูดอ่ะอ๋ออยู่ข้างบนเสียบ
ทุกคนค่ะจบแล้วบ๊ายบายหน่อย
ค่ะ
กลับไปเป็นสาวยโสแล้วนะคะ
ได้
ถ่ายอีกแล้ว ชีวิตติดคอนเทนต์ที่ไหน